สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การ transform element นะครับ โดยอันดับแรกผมจะกำหนด ตัวนี้สร้าง division ขึ้นมา 1 division จากนั้นนะครับผมก็จะ ใส่ emoji เข้าไป 1 อันแบบนี้นะครับ แล้วก็กำหนด id ให้กับ division id ตัวนี้เท่ากับ box เป็นกล่องแบบนี้ขึ้นมา จากนั้นเราก็ไปตกแต่งเจ้าตัว id box ตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัว sharp แบบนี้ แล้วก็เขียนว่า box วงเล็บปีกกาเปิดปิดนะครับ จากนั้นผมก็ใส่ border ให้มัน สมมติว่าสัก 5 พิกเซล แล้วก็ความกว้างนะครับ ใส่ความกว้างให้มันสัก 250 พิกเซลนะครับแบบนี้ แล้วก็ความสูง 250 พิกเซล แล้วก็กำหนดตัว font size ให้มันหน่อยนะครับ สัก 50 พิกเซลแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ background color ให้มัน เป็น background ตัวนี้นะครับ ก็จะใส่ให้มันเป็น light blue นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวจัด ให้มันเข้ากลางนิดนึง text align ให้มันเข้ากลางแบบนี้นะครับ ตัว border ตรงนี้เราก็ใส่เป็น solid นะครับ โอเค เราได้กล่องมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะไปใส่ตัว transform กัน ก็พิมพ์ว่า transform แบบนี้ จากนั้นนะครับ transform มันก็จะมีขึ้น pop up ขึ้นมาแบบนี้ อันแรกที่เราจะใช้ก็คือ translate x สมมติว่าผมใส่เป็น 50 พิกเซล มันก็จะขยับไปทางด้านขวามือนะครับ 50 ถ้าเกิดว่าเราใส่ลบ 50 มันก็จะขยับมาทางด้านซ้ายนะครับ คล้ายๆกับเป็น margin นะครับตัวนี้ ถัดมาถ้าเกิดเป็น translate y นะครับ translate y มันก็จะขยับลงมาด้านล่าง หรือถ้าเกิดเราใส่ลบ มันก็จะขยับไปด้านบนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราใส่แค่ translate เฉยๆแบบนี้ เราก็สามารถใส่ได้นะครับ โดยจำเป็นที่จะต้องใส่ทั้งแกน x และแกน y นะครับ ผมก็ใส่เป็น 50 พิกเซล 50 พิกเซล แบบนี้ให้ทั้ง 2 แกนนะครับ มันก็จะขยับลงมา ล่างแล้วก็ไปขวา 50 นะครับ แบบนี้ ถัดมานะครับเราจะไปดูที่ตัว transform rotate แบบนี้ แล้วเราก็จะใส่เป็น องศาให้มัน สมมติว่าใส่เป็น 90 ดีกรีครับ มันก็จะขยับไปแบบนี้เลย ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว scale นี้ ก็คือเราจะ scale แกน x ก่อนแกน x ก่อนนะครับ สมมติว่า เรา scale สัก 2 ครับ มันก็จะขยายไปทางแนวแกน x เนี่ย 2 เท่า หรือถ้าเป็นแนวแกน y นี้มันก็จะขยายไปทางแนวแกน y เนี่ย2เท่า หรือถ้าใส่สเกลเฉยๆแบบนี้แล้วก็ใส่ในวงเล็บนะครับ 2 2 มันก็จะขยายทั้งแกน x แล้วก็แกน y นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว screw แบบนี้ screw นะครับแบบนี้ สมมติว่าใส่ screw x ไปสัก 45 ดีกรีครับมันก็จะหมุนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวสกรูเนี่ยมันจะหมุนทั้งกรอบบล็อกแล้วก็ตัวฟอนต์ด้านในนะครับ สมมติว่าไป y นะครับ มันก็หมุนไปทางด้าน y หรือว่าจะเป็นสกรูเฉยๆ แล้วเราก็ใส่ทั้งแกน x ทั้งแกน y นะครับ สมมติว่าใส่สัก 20 นะครับ 20 ดีกรีก็จะหมุนไปเป็นแบบนี้ โอเคครับ นี่ก็คือการใช้ตัว transform นะครับกับ CSS file.